ครั้งหนึ่งในชีวิตให้เขารู้ว่าคนไทยรักชาติรักอธิปไตยไม่ต้องการให้มีใครก็ตามแสดงอาการในการขายชาติพร้อมที่จะยกชาติอธิปไตยชาติให้กับพวกตัวเองและพวกที่รู้จักกัน ขอเชิญชวนพี่น้องมาร่วมชุมนุมรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวทีจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงวัน เรื่อยจนไปถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เรามีนัดหมายสำคัญในการร้องเพลงชาติร่วมกันให้ดังกระหึ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาผมจะขึ้นเวทีด้วยครับท่านผู้ชมผมจะไปด้วยครับและยังมี กระบี่มือหนึ่งหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นักวิชาการและประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินเช่นจตุพรพรหมพันธ์หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีคุณวีระสมความคิดนิติธรล้ำเหลือคุณสมชายแสวงการอาจารย์เจตโทนวนิกหมอวรงค์เดชกิจวิกรมรสนาโตสิตระกูลคุณอัญชลีภัยดีรักเป็นต้นมีวงดนตรีแฮมเมอร์มีหลังร็อกเคสตราจะมาร้องเพลงเรารักประเทศไทยก่อนเราจะร่วมร้องเพลงชาติกัน เพลงเพลงชาติกันส่วนพี่หงาคาราวานของผมกับคุณธนิตศรีกลิ่นดีซึ่งจะเป็นตัวแทนศิลปินก็มาร่วมร้องเพลงพี่หงาแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งให้พวกเราโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปด คือวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาร่วมแสดงพลังคนไทยที่รักชาติที่ต้องการจะปกป้องอธิปไตยไทยเรากำลังพูดถึงนายกรัฐมนตรีที่ซอยกประเทศไทยให้กับ uncle ของเขาคืออาหรือลุงเขาก็ไม่รู้นั่นคือสมเด็จฮุนเซนมหาเตโชคชสารสมสู่ที่มาจากนรกเราไปดูกันครับว่าปฏิกิริยาของมวลชนนั้น จะเป็นอย่างไร มากันให้มากๆให้เขารู้ว่าคนไทย รักชาติ รักอธิปไตย ไม่ต้องการให้มีใครก็ตามแสดงอาการในการขายชาติ เพียงเพราะว่าสองตระกูลมีความสนิทสนมกัน พร้อมที่จะยกชาติ อธิปไตยชาติให้กับ พวกตัวเองและพวกที่รู้จักกัน